บ่ว่างแล้ว ป้อนแน่เด้อ
ป้อนกันได้ไหม โอ้
ไม่ใช่นะเนี่ย
คราวนี้เราอ่ะมีความรักกับเต๋าเราก็เลยไม่อยากจากไปอ่ะ
ไม่รู้จะได้หรือไม่ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า น้ำตายังคลอเป้าอยู่เลย
โอเด จำได้บ่น้อคำว่าทำคู่หาสวรรค์
ตอนนี้เปลี่ยนสุดเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะกำลังไป ทำพิธีคาราเทิงเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามด้วยเนาะไปนำขึ้นไปเลย
สมมติลองลำวงอ่ะลำวงอ่ะ แต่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 อ่าแม่นั่งสันได้เลย
นิน
เออ
เฮ้ยนี่จำท่านะพี่เต๋าลำรำเหมือนกันนะ
แล้วลำเป็นวง ลำเป็นวงได้เลย
ใช่ไหมเต๋าต้องรำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้พี่อยากให้น้องนั่งนั่งอยู่เหมือนรักษาเสร็จพอดีอะเต๋าแล้วก็ คนอื่นๆก็จะจะรำเป็นวงล้อมไปแล้วน้องก็เหมือน action ก็นิดนึงรักษาเสร็จปั๊บก็ขึ้นมารำด้วย
อ่า ทุกคนก็ลำเป็นวงเลย
นั่งอยากให้นั่งรำก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะมีจังหวะให้ดู
ว้าวเฟี้ยวมากเลยท่ารำ เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เขาลำไปเรื่อยเปื่อยเลยแบบฟิลร่างทรงอ่ะแต่ว่าไม่ใช่
ได้เลยค่ะ
น้องหญิง
พี่สาวรำกับน้องได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะสอนพี่ได้ไหมคะ เป่ายิงฉุบใช่ไหมคะ แล้วก็ ขี้ดื้อนะ ตะแพง
เออ ปรบมือเป็นวงกลมก็ได้
น่ะ น่ะ น่าหักเนาะ
รำหน้าห้าง
ตกแต่งมาให้เลยประมาณนี้บล็อกบล็อกประมาณเนี้ย
ล่ำไปเลยล่ำล่ำไปเดี๋ยวเลย
เออรักษาฟัน
ฟ้อนแบบฟ้อนตามสไตล์เลย
รักษาฟัน
เพราะว่าไม่ใช่ตัวเราไงเราไม่รู้ตัวเพราะว่าเราเชิญขัน
ค่ะ
ผีฟ้าผีแถนมาแล้ว เป็นเรื่องของท่านแล้วว่าท่านจะ create ท่าไหนให้เรา
เดี๋ยวตอนนี้เห็นพี่นุ้ยกับ
ไม่มีผิดไม่มีถูก
พี่อ้อยด้วยนะ
แล้วท่านก็ไม่รำท่าเดียวซ้ำนะคะ
ล่ำไปเลย ไปเลยแหละแต่สไตล์แต่ว่าอย่าแต่ว่าจะเป็นเหมือนแบบพ่อแม่นาคีออนอะไรนะที่ว่าแบบเด้าเด้าอะไรไม่เอา
ท่านรำซ้ำไม่ได้ นะได้ไหนคะ
ไม่เอาเด้า
คนนี้เหรอใช่ป่ะโน
อันนี้ทรงแล้วใช่ไหมครับหมายถึงทรง ทรงแล้วทรงแล้วต้องไขว้ไหมหรือว่าอ่าร้อย
ตรงแล้วเต่ารักษาจะรักษาจะรักษาเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วเหมือนรักษาเข่าเสร็จแล้ว
อ๋อคือโอเคครับผม
อันหนึ่งล่างเหรอล่างหรือบน
ไว้บนบนนี้ไง
เออรอปะ
รอยจริง ตอนนั้นฟัง ครับ
ครับ
สมัยใหม่
เราก็สัตว์เต้นโอ้พี่
ก็จะทำมันก็อะไรเลย เอาของจริงมา
เออ ก่อน
ดูดูยายระวังลื่น
ก่อนตามน้อง หรือถ้าบ่มีท่าก็เฮ็ดท่าอย่างนี้ก็ได้ท่า เนี่ยคือ คือ เนี่ยคือท่าเตรียมเข้าละแล้วก็ฟ้อน
เอาปูมายายที่ป่วยมาก่อนยายที่ป่วยนั่งตรงนี้ไอ้สองสาวนี่อยู่ตรงนี้ลูก
ก่อน ก่อน
ตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่งอ่าคนละข้าง แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องท่ารำนะเดี๋ยวรำคล้ายๆกันลูกนั่งลง อ่าคราวนี้จะอย่างนี้นะครับ แมม ได้แล้วนะ action เนาะมันจะมีเพลงอยู่แล้วนะครับเหมือน
อืม โอ้ของ
น้องเหมือนเรายายเจ็บเข่าลูกมารักษาเสร็จแล้วนะ แล้วก็ action รำกันอยู่เลยนั่งรำอย่างเงี้ยนั่งที่พร้อมลุกแล้ว รำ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 สักแป๊บหนึ่ง เราเราเราเหมือนอย่างนี้หน่อยก็ได้
ผมมือสมจังหวะก็ได้
เออที่เห็นใน ไม่รู้ใช่ป่ะนะ
สวมมือก่อนแล้วพอลุกขึ้นแล้วค่อยๆรำเป็นท่า
อ่าอ่าเหมือนเหมือนอย่างนี้วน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 สักนิดเดียวลูกนะพอพี่มีคิวแล้วทุกคนรำอยู่นะลูกนะพอพี่มีคิวคิวเดียวกันนะลูกนะคิวปั๊บที่รำมันอยู่ก็ลุกขึ้นลาก็รำแล้วก็วนทางนี้นะรำมันวงกลมวนทางนี้ของเราก็คิวของเราก็เสร็จพอดี
ได้ ท่านั้นให้น้องทำก็ได้
ก็นั่งรำ นะ เราเราเป็นคนนั่งแล้วก็นั่งรำไป
And action.
คิว
คิวลุกขึ้น
เดินตามเกียรติ ได้ เออห้าออกเข้า ออก เออ ออกเออถูกแล้วไปเข้า ออก ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบเด้อค่อยๆเดินดูวงนะครับ ช้าๆให้วงมันเข้ากันหน่อยเออไป วงมันต่อกันเออกำลังสวย
คัด เก่งมาก
สุดยอดไอ้ต้อม
เป็นจั่งใด ฉาก ฉากเมื่อกี้นี้
สมบทบาท
อืม
นางเอกบอกว่าส่งอีหลีเลย
เว้าเรื่องความเชื่อเนาะ บ้านเรา เออ
ใช่ครับได้เลยครับได้เลย
เราก็พอสมน้ำสมเนื้อ
ใช่ครับได้แล้วครับโอเคแล้ว มีคุณยายด้วยแหละคุณยายมาแบบเมคชัวร์ให้แบบ มันศักดิ์สิทธิ์ขึ้น
อืม
อ่าโอเคแมม
ผ่านบ่ซั้น
อันนี้ก็จะเป็น
อืม
อีหลี
แปดแปดห้าไหมไม่ต้องพูดออกมาลูกนะแล้วก็แบบแต่ว่าเรายังติดคำ ก็ยังรำต่อแล้วก็พอเห็นเขาก็
ยังไง เหมือนเขาร่างทรงเข้าจริง ๆ ใช่ไหม เหมือนไหม ฮะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ขนลุก ทำไมล่ะ
น้องเอ้ย
เหมือนมีอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม ใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศด้วยอะไรต่างๆ อ่ะ บรรยากาศ อากาศ สภาพแวดล้อม
ใช่
เป๊ะทุกอย่าง เออ
ทุกอย่างเห็นไหมลมแรงนี่ไง
บางที ลมด้วยนี่
เนี่ยเห็นป่ะ
บางทีเรายังไม่รู้เลย ตอนนั้น ตอนตอนนางรำเขาทำอะไรเขาทำเป็นเขาหรือไม่
มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง
<laughs> ใช่ไหม ยังไง เห็นไหม
ไม่ได้เลย
เห็นไหม ตอนเขาหลับตาเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่าง
ใช่
เป็นจั่งใดฉากเมื่อกี้นี้
โอ๊ย ลมพัด ดนตรีมา รู้สึกว่าแบบ ตึงอะนะ ขนหนาวลุกเนาะ
ขนหนาวลุกแม่นบ่
อืม
อืม
ลมเย็นวอย ๆ
คันว่าภาษาลาวเขาว่า อ่า นางทิพย์เนาะ อันนี้เนาะ นางทิพย์
แต่ แต่กี้เคย เคยเห็นแต่เขาเจ้าแบบเข้าทรงกันซี้หั้นนะ ก็พยายามคิดภาพหั้น แล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจ แล้วก็ปล่อยไปเลยซี้นะ
อืม
ท่าก็บ่ได้ซ้อมบ่ได้หยัง มาเอง <laughs> เท่าที่เบิ่ง
อ่า เห็นบ่ คนก็มาแล้ว
มีเนาะ อุ๊ย เว้ามาแล้วลมวอย ๆ อุ๊ย ขนหนาวลุก อา สาธุเด้อ ลูกหลานอะ สมมุติเด้อ ถ่ายทำเด้อ อย่าตื่นอย่าท้วงเน้อ ต้องได้ครอบได้ไขว่เพิ่น โอ้ ย้านแหละ
อืม ประเพณีเนาะ
อืม ของตาบ่เห็นบ่ลบหลู่เดะเนาะ อันนี้ ประเพณีนี้แต่กี้มีแท้เดะ เขาเจ้าก็เฮ็ดกันอีหลีได๋
มีแท้ มีจริง
อืม แต่ว่าเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ครบบ่ถูกบ่ต้อง ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหตุการณ์สมมุติเนาะ อืม เป็นการรักษาแบบเยา
แต่พี่เต๋าบอกว่าลำสวยมาก
สวยใช่ไหมคะ
ไม่รู้ว่าเป็นน้องหรือเปล่าเขารำเมื่อกี้อ่ะ
อืม
หรือว่าร่างทรง
อ๋อ
เมื่อกี้นี้หนูไม่ได้รำอะไรนะ
<laughs>
หนูแค่หลับตาตื่นมาที่ เอ้า คัดเสร็จแล้ว
นี่ นั่นไง
<gasps> เอาอย่านี่บ่ขนแขน stand up เห็นบ่เอิ้นพี่เต๋ามาสอนกันนะ พี่เต๋าอยู่ไสนะฟ้อนรักษาปกติเขาจะต้องเริ่มยังไงคะพี่เต๋า
ครับ คือจริงๆแล้วดูใน YouTube นะ ดูใน YouTube แล้วก็ถามครูบาอาจารย์สิเพื่อนก็บอกว่า
ค่ะ
ก็ฟ้อนไปเลยฟ้อนไปเลยเพราะว่าเราเหมือนเป็นเหมือนตัวแทนตัวแทนร่างตัวแทนเอ่อผีฟ้าผีแถนจังซี้ครับ ก็คือรำเลยฟ้อนไปตามสไตล์แม่นครับบ่ได้มีท่าตายตัวแต่ส่วนหลายที่เห็นคนเขาเฮ็ดก็จะเฮ็ดท่าตรงซี้
เจ้า อันที่ซ้อมไว้เมื่อกี้ออกน้อยหนึ่ง
ตึง ตึง ตึงตะตึงตึงตะตะตึงซี้
แล้วหนูก็สิเห็นแบบลำดาบนะปอ
เออ อ่าเออ แล้วแต่ท้องที่แล้วแต่ว่าอ่าเปิงบ้านเปิงเมืองน่ะเป็นจั่งใดคันไปทางภูไททางกาฬสินธุ์ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ทางสุรินทร์ถ้าเป็นทางอีสานใต้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อ่า
ทางลาวก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะพี่ว่าแม่นบ่
หนูว่า
แม่นบ่
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันวะ
บ่ฮู้คือกัน
ลาวก็แบบเป็นทรง ทรงนี้คือกัน
แม่นก็สิเป็นทรงจั่งซี้คือกัน
แม่น
แต่ว่าของค่ายเครื่องอิหยังต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่ท้องที่สะดวกไผสะดวกมันเนาะแต่ว่านี่เราก็เอามาเฮ็ดใน เอ็ม วี เนี่ยก็คือเป็นการจำลอง
ค่ะ
จำลองมันก็จะมีความแบบเอ่อมีความเป็นการแสดงมากขึ้น แต่เราก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนำมานำเสนอในรูปแบบนะครับ ในรูปแบบ เอ็ม วี นี่ ลองเฮ็ดเบิ่ง sample แตงแตะแตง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 อ่าเนี่ย
มาพี่เต๋า
จงรักจงหลงนะ
จงรักจงหลงสม
จงรักจงหลง
<laughs> จงรักจงหลงสมมุตินี่เป็นหมอทั้งสองนี่เขาเชียร์จากไหนนี่มะ
ก็ โดย เอาก็เฮ็ดก็เออไปตามสไตล์เลยครับ อันนี้คือท่า basic ท่า basic แล้วก็แล้วแต่คุณจะออกท่าเลยครับ อ่าแต่ห้ามเด้าก็พอ
ถ้าเดานี่จะทำยังไงคะ
ห้ามเด้าอันนั้นก็เป็นหมอลำซิ่งไปแล้วไม่ใช่
<laughs>
นะครับว่าเป็นแบบ
ผิดพิธีแล้วเนาะ
พิธีแล้วเนี่ย
โอ้ยอายขอยจะเป็น
อืมอันนั้น
ออนซอย
เออคิดฮอดมนต์รักพระธาตุพนมนั่นเนี่ยอ่า
ตอนมัน
ใจใจพาฮักเยือนถิ่นผู้ไทย
ใจใจพาฮักเยือนถิ่นผู้ไทย
นี่
ตอนพระธาตุพนมคนคอมเมนต์เต็มเลยค่ะ
เออคอมเมนต์ว่าสวย
ตายนางเอก เออนางเอก
แองแอง
นางเอกมือแข็งแท้
อุ้ยสวย
บูลลี่น้อง
สวยมาก สวยมากชุดสวยมากมือหนังกับฝนตกเลยพี่น้อง
เนาะ
มันบอกตกคักกว่านี้อันนี้เทว่าบ่ตกเด้
อันนี้คนยังเป็นใจ
เออ
ตกตอนก่อนจะฮอดตกตอนพักเที่ยง
โดย
ถ่ายปุ๊บเซาปั๊บ
โดย แต่ว่าอยู่ธาตุพนมเนี่ยคือ ตก
พายุ
ตกเลยเฮากับทาย
สู่เนาะตากฝน
สู้ นะครับ สุดยอดครับ
และผลงานเพลงนี้นี่สิได้รับชมมื้อใดอ้าย
สิงหาคมนี้ครับแน่นอนนะครับ สิงหาคมนี้ครับฮอยจำที่โขงเจียมนะครับ เดี๋ยวมือใดเดี๋ยวถ่าอัปเดตในแฟนเพจเนาะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงไทยทำนะครับผมฝากน้ำเด้อครับเด้อ
อันนี้ยังสุดแบบสุดเหยาธรรมดาเนาะยังมีแบบสุดจะเต็มกว่านี้เพิ่นบอกว่าใช่มั้ยคะ
ฮะ
มีสุดเต็มกว่านี้อีกบ่คะ
มีชุดเต็มเจ้า
เจ้าหน่อยสิไปแปลงร่างมาเต็มองค์ทรงเครื่องเด้อพี่น้องหายตัวแป๊บนึง
อ่าสาวพอนั้นก็
มื้อนี้ก็เป็นบุญบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะจัดงานใหญ่บุญประจำปีเลยเนาะนี่อ้อมแอ้มด้วยผ้าขาวม้าและดอกจำปีจำปาแล้วก็มีสาวงามทางด้านหลัง บ้านนี้มีแต่สาวน่าฮักน่าฮักสาวสวยสาวโสดเนาะพี่น้องเนาะมาโอ้ลมกันได้เนาะหมู่บ้านลับแล
<laughs> นี่
ชื่อหยังเนาะ <laughs> น้องชื่ออะฮือเนาะ <laughs> ชื่อหยังเจ้า
กลอสซี่ค่ะ
คะ
กลอสซี่
กราซี่อุ๊ยเอิ้นชื่อยากหน่อยหนึ่ง
เสาจะว่ากูปากหมา เอาไม่ใช่เหรอ
จักปีละเจ้า
สิบสอง
สิบสองปี นี่ผู้สาวน้อยของแท้อ่าคนนี้ล่ะจ๊ะ
ชื่อซินดี้ค่ะ
โอ้โหกูสวยกว่านางเอก
กี่ขวบแล้วคะ
สิบสี่ค่ะ
แล้วคันนี้ตายแล้ว
สิบสี่แล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ
พี่หนุ่ยนั่งคนละข้างกับกับอ้อยคนละฝั่ง
คนนี้ล่ะคะ
ชื่อลาค่ะ
ค่ะ
พี่หนุ่ยข้างไหนก็ได้นะ
กี่ขวบแล้วคะปีนี้
อายุปีนี้สิบห้าค่ะ
เอาข้างที่พับเพียบแล้วไม่เจ็บขา
ว้าว เป็นสาวเต็มตัวแล้ว
แล้ว
ยังไงคะแต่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 
เลิฟ
อ่า
โอเควันเลิฟ
อันนี้ action พี่หนุ่ยของวงเราตรงเหยาเราไม่เคยมี
อ่านะคะ คนนี้นะคะ
ไม่เคยมีหมอแคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงคะวันนี้ลูกรักษาให้
ทุกทีเราจะเปิดบลูทูธเอา อันนี้พระเอกเข้ามา
หายดีหรือยังคะ
หายแล้วค่ะ
เป่าขึ้นมาพี่นุ้ย
หาย
สนุก
ก็เห็นก็ขึ้นบันได
แล้วค่ะสนุกไหมคะ
ค่ะ เจอนางเอกสวย
ยิ้มแย้ม อันนี้งานฟรี
น่ารัก
นี่
ประมาณว่าเราต้องเปิดเพลงได้ว่าหมอแคนมัน่แพง
ปากหวานจังเลยคุณแม คุณแม่ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวเสาเขาเป่า
สาครค่ะ
คุณแม่สาครนะคะนี่
ครับ ประมาณนี้พี่นุ้ยมีความสุขอ้อยก็มีความสุขไปอ้าวมา
อันนี้ก็คือทีมงานพวกเรา นี่ อ่ะ ตอนนี้กะ
เอาจริงนะ
เริ่มแล้วนะ จะทายกันแล้วเดี๋ยว ถ้าติดตามเนอะ
มองกันไว้ลูกมองกันไว้สนุกสนุกยิ้มแย้ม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 
เป็นไงครับ
background เด็กๆ
จบหรือยัง
อะไรก็
ยัง
ยืน
เดี๋ยวจะมา lip sync TikTok กัน
ของก็เอาขึ้นไปไว้ตั้งข้างบนก็ได้ฮะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน
แบบนี้เองเขาจะเอิ้นว่าง่ายค่ะซีปังง
เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บ
เจ็บแน่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แขนขาหักลูก
เป็นยังไงจ๊ะคนไทยเป็นไงแล้วเป็นบอ
เป็นได้ไหมรักษาหายได้ยัง
นี่อันนี้ขนาดบูมีเพลงนี่นี่นะปกติเป็นพากันเต้นเพลงอย่างกัน
แต่ลดลง
วันเลิฟ
One Love โอเค One Love อ่ะ เอออ่ะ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 เออเออ
จังไดต่อเอ้ย เต้นวนเต้นวนออกเดี๋ยวจะให้น้องๆสอนเต้นเด้อพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าสี่ห้าโมงแลงแล้วเนาะก็ถือว่าเบิดมือเลยเนาะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยดีอืมก็ถือว่าเป็นบทที่ท้าทายหลายเพราะว่าเกี่ยวกับเอ่อวัฒนธรรมไสยศาสตร์ และก็ความเชื่อเนาะอันนี้ก็เป็นบทที่ท้าทายหลายเนาะแต่ก็รู้สึกว่าเออเห็นเรื่อง story เรื่องอะไรแบบอยากเล่นอะนะเพราะว่าเรื่องราวประมาณนี้เราเห็นมาแต่น้อยอย่างแล้วนะแต่ก็บ่เคยได้มาสัมผัสเองแบบนี้จักเทื่อเนาะก็ดีใจหลายที่แบบได้มาเล่น เอ็ม วี เพลงนี้แล้วก็ได้เล่นบทบทนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญเนาะขอเชิญนะเจ้าอุ้ยยุงกัด
ไม่ยุ่งกัน
เป็นจังไดอ้ายได้ยินว่าบทนี้พี่เต๋าเป็นคนที่แบบคิดคัดสรรมาเองเลยบอก
โดยก็เป็นคนแบบว่าอ่าบอกบอกทางผู้กำกับบอกว่า
ว่า
ผมอยากได้แบบนี้แล้วเพิ่นก็เป็นคนเห็นต่อยอดต่อยอดให้เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น ใช่ครับก็เลยกลายเป็นเรื่องนี้
พี่เต๋ารู้จัก story เรื่องราวแบบนี้ไปไหนพี่เต๋าเชื่อบ่หรือแบบเคยเห็นมาแต่ตอนไหน
ก็เบิ่งใน YouTube นี่แหละครับแม่นครับเบิ่งแล้วก็เบิ่ง
เดี๋ยวตอนเราถ่ายพี่เต๋าทิ้งที่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตจริงก่อนโอเคได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คานี้เป็นพยานดอกสักขีสิฮักแต่อายในชาตินี้
สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าจบเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะนี่เลิกกองแล้วหกโมง แต่ว่ายังจะมีเดินทางไปที่อุบลราชธานีแล้วก็ขึ้นไปเบิ่งแสงแรกอยู่ที่ผาชนะได้เนาะไปย้อนรอยความหลังเนาะอุ้ยครั้งแรกที่ขึ้นก็ขึ้นกับพี่เต๋าเด้พี่น้องเด้และนี่ก็จะเป็นครั้งที่สองเนาะก็ขอฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะดีใจหลายเนาะมื้อนี้ได้มาถ่ายทำได้มาร่วมงานกับอ้ายเอื้อยทุกผู้ทุกคนเนาะแล้วก็รู้สึกว่าฟ้าเป็นใจแรงตอนเราออกมาฝนตกพักเที่ยงฝนตกแต่ว่าถึงเวลาถ่ายปึ๊บฟ้าฝนบ่มีเลยจ้าฟ้าเปิดเนาะถือว่าเป็นใจแรงเนาะก็อยากให้ทุกคนนั้นได้เบิ่ง เอ็ม วี ไวๆเด้อตอนนี้ต้องขอตัวไปแปลงร่างก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่